ไลฟ์ประมาณเน็ตมีปัญหา อินเทอร์เน็ตมีปัญหา โอ้ยเน็ตมีปัญหา อินเทอร์เน็ตมีปัญหา โอ้ยเป็นอย่างซี่ฮะหรือว่าเราเปิดแบบสองเน็ตหรือเปล่า โอ้ตายแล้วทุกคนอินเทอร์เน็ตค่อย เมื่อเช้าค่อยก็ตก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตกเวทีนะ เมื่อเช้าไลฟ์ก็ตกเวที ตอนบ่ายก็จะมาตกเวทีอีกยังไม่ถึงกี่นาทีเลย โอ้ยจะไลฟ์ประมาณสามสิบนาทีหมุนหมุนเอาดีหมุนหรือยัง หายหมุนหรือยังเธอ อุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เมื่อเช้าก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ อินเทอร์เน็ตอ่ะฝนตกฟ้าลงทุกคนเอ้ยขอประทานโทษเด้อ ไม่รู้ยังไงอ่ะ คนนิดหน่อยคนเยอะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวกลัวมันตีก้น แกงปลาใส่เห็ดเธอมากินด้วยกันเด้อยายบอกว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวไฟลงก่อนยายบอกว่ากินเอาจากบ่ายสามนี่แห่งแซ่บยายบอกไม่ต้องถามฝีมือดอก <laughs> ลองว่าอร่อย เดี๋ยวปลาสุกก็เอาลงได้ค่ะทุกคน กลัวมันติดก้นค่ะ ไม่คนเยอะกลัวปลา กลัวปลามันแน่น สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีเก้าท่านนะคะอุ้ยดูดูดูพี่น้อง ดู อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตมีปัญหาป้าตู้ ทำอะไรแกงปลาป้าตู้ เมื่อเช้าก็ตกเวทีเอาเมื่อกี้นี่ก็ตกเวทีไปแล้วรอบหนึ่งขึ้นใหม่ <laughs> ขึ้นใหม่หมายความว่ากดแบบ stream ต่อ โอ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ อินเทอร์เน็ตบ้านเราคือเป็นอย่างซี่ มันจะเอาให้ฮอดสามสิบนาทีบ่ลงต้องสามสิบนาทีก่อนแกงปลาประตูเป็นยังไงไปหาหมอนะ ค่อยก็แบบใกล้หายแล้วไงตรงเขาค่อยใกล้หายแล้วค่อยถึงไปไหนได้ ตรงนี้ก็กำลังแกะสเก็ตอยู่ <laughs> แกะสเก็ตมาเลย ปิดไว้นิดนึงจะได้สุกเร็ว โอ้ย ทำหน้าทาน <laughs> ทำอะไรทาน <laughs> ทำอะไรทานแกงประตูแกงปลาจ้ะแกงปลาแกงปลาช่อนใส่เห็ดจ้าเห็ดซื้อมาจากแมคโคร แล้วก็ยายว่าอย่างนี้นะยายบอกว่ากินจักประมาณบ่ายสามนี่ก็แห่งซีแซบหลายเพิ่นว่าซี่ <laughs> ไม่ได้ว่าสีมือแซบนะ เพราะว่ามันหิวไงคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จละ โอ้ย ตกเวทีพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเป็นจังซี่ อันนี้ ไปตลาดไปตลาดไปซื้อปลาช่อนมา มันก็ไม่ค่อยสดเท่าไหร่หรอกทุกคน มาแล้วก็มาล้างมาหั่นดีๆ มันคาวเนาะปลานั่นนี่จะคาวเนาะก็ คั้นใส่น้ำเกลือกับมะนาว ล้างเมือกออกให้หมดเนาะเอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วมาทำบ่ายนะคะทุกคน ก็เห็ดเห็ดเห็ดอะไรเนาะซื้อมาจากแมคโครเห็ดดอกใหญ่ๆอะนะเขาเรียกเห็ดอะไรอะนี่ไงเห็ดนี้นะ ก็เลยเอามาแกงค่ะทุกคนเนาะ ประตูถนัดได้ถนัดคหกรรมประตูนี่เห็ดนี่แหละประตูเห็ดหยัง เดี๋ยวก็จะปรุงแล้วล่ะค่ะ <coughs> ยังบ่ถึงยี่สิบนาทีเลย <laughs> ตก ตกเวที หมอห้ามใช้มือ ห้ามทำงานหนัก โอ้ยเจ้าสบายแล้วค่ะเนี่ย <laughs> ประตูเจ้าสบายแล้วประตูเมื่อเช้าเมื่อเช้านิ้วก้อยค่อยล็อก เกือบได้ไปหาหมอคือเจ้าเออครั้งนี้เนาะแบบมันแบบนี้เลยนะคะทุกคนล็อกแบบนี้เลยโอ้ย ค่อยกับย่านได้ไปหาหมออยู่ค่อยก็เลยโอ้เผาๆไว้ ประตูเจ้าน่ะทำงานหนักพักมั่งเด้อ พักมั่งพักมั่ง พักมั่ง อย่าทำงานหนักหลาย <laughs> ไลฟ์เฉพาะทำกับข้าวตอนเช้าพอ <laughs> อันนี้ก็ช่องช่องละ ช่องละไลค์อ่ะประตู ช่องละไลค์โทรกระตุ้นเนาะอุ้ยพอแล้วสุเจ้าไปปิดก่อนปิดก่อนน้ำมันมืดแล้ว ปิดไฟก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปกินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะไปให้คุณยายดูคุณยายกินเด้อ ใส่พักแล้วก็ปิดแค่นั้นแหละค่ะ วันก่อนเห็นประตูไลฟ์แล้วแบบเน็ตหลุดแล้วประตู <laughs> พอๆกันกับอัน D mashare เมื่อเช้าพารวยก็เน็ตหลุดนะ